จ้า มา ประสบการณ์การโอนรถนะจ้า โอนรถสามารถโอนได้สองแบบ พี่น้อง สองแบบที่เอผ่านมากับประสบการณ์เจ้าของเองเนาะ <coughs> แบบแรกคือการเจ้าตัวกับคนโอนน่ะ ไปโอนนำกัน ไปด้วยกันสองคน ก็คือสมมุติว่าเอสิโอนรถให้น้องจั่งซี้ บุคคลสองคนก็ต้องไปขนส่งนำกัน ไปขนส่งนำกัน แล้วก็เฮ็ดเอกสาร เดินไปนำกัน เฮ็ดเอกสารนำกันเนาะจ้ะเนาะ อันนี้คือการโอนรถแบบที่หนึ่ง โดยก็จะมีเอกสารก็คือสำเนาบัตรประชาชนของทั้งสองคน แล้วก็เซ็นว่าสำเนาถูกต้อง แล้วก็สมุดเล่มรถที่เฮาจะไปโอนให้กันน่ะเนาะ ใช้เวลาโอนบ่โดนพี่น้อง ชั่วโมงหนึ่งก็แล้วจ้า ถ้าคนบ่หลายเนาะ เพราะว่าถ้ารถน่ะ ถ้ารถใหม่เลยน่ะ ก็ไปโอนได้เลย แต่ถ้าเป็นรถเก่าก็ต้อง เฮ้ย แต่ว่าบ่เกี่ยวดอก รถใหม่รถเก่าจั่งใดมันก็ต้องไปขูดเอาเลขเครื่องรถก่อน เลขรถแหม เลขประจำรถน่ะ เลขเครื่องรถ ก็คือเขาก็สิเช็คว่ามีการดัดแปลงหยังบ่ รถเคยผ่านการเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนหยังบ่น่ะเนาะ เทิงรถยนต์ รถน้อย รถใหญ่ก็ต้องใช้คือกัน ต้องไปขูดเอา เอาดินสอแหมจ้า ขูดขูด แล้วก็เอามาแปะใส่สมุด ว่ารถยังอยู่คงสภาพเดิมบ่ หยังประมาณนี้นะ บ่ได้เฮ็ดเกินกว่านั้นดอกจ้า ก็สิเฮ็ดอยู่แป๊บเดียว ตอนนั้นเอไปโอนมอเตอร์ไซค์ให้น้องเนาะ มอเตอร์ไซค์ก็เฮ็ดแป๊บเดียว ก็เป็นการแค่เอา เปิด เอจำบ่ได้ว่าเปิดตรงใดเนาะ รถมอเตอร์ไซค์ตอนนั้น เปิดเบาะขึ้น มันสิมีเลขรถอยู่ตรงใต้หม่องที่กุญแจเบาะล็อกแหม ตรงท้ายรถแหม กุญแจเบาะลงอะ เออ ประมาณน่ะ ตรงล็อก ตรงเฮาจะเปิดเบาะขึ้นเนาะ แล้วมันสิมีโตขูดเนาะ อยู่ทางหลังนั่นล่ะ อยู่ในฮูนั่นล่ะ เห็นเขาเจ้าขูดอยู่ในฮู ฮูตรงที่เวลาเฮาปิดเบาะลง แล้วมันสิดังแกรก ก็คือว่าเบาะล็อกแล้วจั่งซี้นะ นั่นล่ะ ตรงนั้นล่ะ เขาเจ้าสิขูดเอา เอาดินสอนี่ขูดเอา แล้วก็แปะใส่เล่มเนาะ แล้วก็คือยืนยันว่าเลขรถยังเป็นเลขเก่าอยู่ บ่มีการดัดแปลง บ่มีการเปลี่ยนหยังซี้นะ ก็คือ แล้วก็ ก็แค่เอาไปยื่นเจ้าหน้าที่ แต่ว่าคือเอกับน้องเนี่ยต้องถ่ายเอกสาร ก็คือถ่ายสำเนาบัตรประชาชนทั้งสองคนพี่น้อง ทั้งสองคน แล้วก็เอาไปยื่น แล้วก็ใบโอนรถเนาะจ้ะเนาะ ใบโอนรถ ก็คือเซ็นว่า เฮายินยอมโอนรถคันนี้ให้เป็นของน้องจั่งซี้นะ ก็คือเป็นการไปทั้งสองคน บัดนี้เป็นการ เขาเอิ้นโอนลอย อันนี้ก็โอนลอยเด้อพี่น้อง ก็คือ สมมุติ อันนี้ก็สมมุติได้ต่ออีกเรื่อยๆ พี่น้อง <laughs> สมมุติว่าเอน่ะสิเดินทางแล้ว เอสิเดินทางกลับเดนมาร์กแล้ว เอก็ไปขอเอกสารจากเจ้าหน้าที่อยู่ตรงอันประชาสัมพันธ์นั่นล่ะ ย่างเข้าไปเลย ประชาสัมพันธ์ก็ไปถามเพิ่นว่าขอเอกสารใบโอนลอยนะจ้า เพิ่นก็สิถามโอนรถหยัง เฮาก็บอกรถใหญ่ รถน้อย รถมอเตอร์ไซค์ รถยนต์ รถหยังก็ว่าไปเนาะ แล้วเพิ่นก็สิบอกว่าเซ็นตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็พร้อมกับสำเนาบัตรประชาชนทั้งสองคน แค่นั้นพี่น้อง ง่ายๆ เอก็เซ็นไว้ให้ทางบ้านเนาะจ้ะเนาะ อันนี้คือสมมุติเซ็นไว้ให้ แล้วก็เซ็นในใบโอนลอยนั่นล่ะ เซ็นให้เพิ่นไว้ แล้วก็มันสิมีว่าผู้มอบอำนาจ ผู้มอบอำนาจก็คือเฮาเนี่ยเป็นเจ้าของรถ ผู้มอบอำนาจ ส่วนผู้ขอโอนก็คือคนที่รับโอนแหม คนที่รับรถแหม คนที่จะไปชื่อคนใหม่นี่นะ ให้คนใหม่นี่เป็นคนเซ็น แล้วก็มีพยานแค่นั้น หรือว่าบ่ต้องใส่พยานด้วยซ้ำเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็เอนี่เซ็นแค่อันเดียว ในใบโอนรถ เพิ่นสิให้มาสองใบพี่น้อง มีสองใบ เอกสารสองใบ เฮาก็เซ็นไว้ให้เพิ่นสองใบ แค่นั้นละ แล้วก็บัตรประชาชนเฮาเซ็นต่างหากอยู่แล้ว อันนี้บ่ได้นับใส่กับใบมอบอำนาจกับใบโอนเนาะ มันสิมีใบมอบอำนาจใบหนึ่ง ใบโอนลอยใบหนึ่ง เป็นสองใบเด้อพี่น้อง สองใบ มันสิคู่กันอยู่ดอก เจ้าหน้าที่เพิ่นสิหยิบให้เลยล่ะ สองใบคู่กันมา โอ้ โล่งมากพี่น้อง ไปเลยจ้า แล่นหันๆ แล่นหันๆ ถนนโล่งดีขนาด ขับไปเลย 120 120 วู้ <laughs> อย่าขี้เดา คือสิแซงซื่อๆ ดอก เพราะว่าเห็นคันข้างหลังลาวก็แล่นหน่อย แล่นช้าเนาะ เมื่อกี้เฮาก็คลานมาอยู่ เอาเว้าเรื่องขับรถ แล้วก็แค่นั้น แล้วบัดนี้ก็คนที่สิเป็นคนใหม่ เจ้าของรถคันใหม่ เป็นชื่อใหม่เนี่ย คือคนที่รับโอนเนี่ย รับคือผู้รับ ต้องเข้าใจคำว่าผู้รับ ผู้รับโอนน่ะ ก็เซ็นไป เซ็นสามเทื่อ ในกระดาษแผ่นนั่นล่ะ สองแผ่นนั่นล่ะ เซ็นอย่างละสาม แล้วก็แค่นั้นเลยพี่น้อง แล้วก็ไปยื่นเจ้าหน้าที่ แต่ว่าต้องเอารถไปนำ เพราะว่าเขาก็สิขูดรถคือเก่า ขูดเลขรถคือเก่าว่ารถคันนี้มีการปรับแต่งอิหยังบ่จั่งซี้นะ ยังใช้เครื่องเก่าบ่จั่งซี้นะ ถ้าเป็นรถใหญ่ รถน้อยก็มีการแต่งรถอิหยังบ่ เขาเจ้าสิขูดเอาตั้งแต่เลขนี่ละ กับเล่มรถ อันนี้ก็สำคัญ เล่มรถ แล้วก็มีเล่มรถ ใบมอบอำนาจ ใบโอนลอย โอนลอยกับมอบอำนาจมันสิมานำกันเด้อพี่น้อง จำไว้ ใบโอนลอยกับใบมอบอำนาจมันสิมานำกัน ถ้าเฮาไปขอกับเจ้าหน้าที่เนี่ยมันสิมานำกัน แล้ว เอาใหม่ หนึ่ง เล่มรถ อันนี้คือโอนลอย สอง ใบมอบอำนาจ สาม ใบโอนรถเนาะจ้ะเนาะ สี่ สำเนาบัตรประชาชนของเจ้าของรถเก่าเด้ เจ้าของรถที่จะโอนให้เนี่ย ห้า คนที่รับโอนรถนี่ ห้าอย่างนี่พี่น้อง ห้าอย่าง คนที่รับโอนรถคือสำเนาบัตรประชาชนสองคน เป็นสองใบ นี่แค่นี้เลย แล้วก็ไปเลย บัดตาที่นี่ก็ไปเลย แต่ว่าถ้าไปผู้เดียวก็บ่ช้าบ่ไว ก็อยู่ที่ว่าคนหลายบ่หลาย ปกติก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งแหละไป ก็คือมื้อนั้นก็คือสะดวกก็ไปโลด ฟ้าวไป ฟ้าวไปเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ถามว่ามันเฮ็ดยากบ่ มันบ่ได้เฮ็ดยาก บ่ได้เฮ็ดยาก แต่ว่าขอให้เฮาเข้าใจว่าเฮาสิไปเฮ็ดหยัง บ่ต้องย้าน บ่ต้องตื่น โอ้ย เจ้าหน้าที่จั่งซั้นจั่งซี้ บ่เป็นหยัง อยู่ไสเขาเจ้าก็มีหม่องถ่ายเอกสารพี่น้อง ไปแล้วก็พากันไปเฮ็ด มันบ่แม่นแนวยากเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดแล้วก็แล้ว แต่ว่ามีค่าใช้จ่ายก็คือ มอเตอร์ไซค์สิอยู่ที่ประมาณ โอนน่ะเนาะ อยู่ที่ประมาณ 155 บาท มากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับซีซีของรถนำ ส่วนรถยนต์ ส่วนรถยนต์น่าจะซีซีละ 1 บาท แล้วก็มีค่าใช้จ่ายอย่างอื่นนำ ค่าเอกสารค่าหยังนี่ล่ะ นำนี่ล่ะ จั่งเป็น 155 เนาะ รถคันที่โอนไปนั่น 125 ซีซี แล้วก็บวกอิหยังอีกบุ 30 บาทเนาะ บัดนี้รถยนต์ รถยนต์อยู่ที่ 855 ก็คือ 750 ซีซี หรือเปล่าบ่รู้ หรือเท่าใดบ่รู้ซีซี แต่ว่าสิอยู่ประมาณนี้ล่ะ ตีไปโลด 1,000 รถยนต์น่ะ เตรียมไปเลย 1,000 ส่วนรถใหญ่กว่านั้นก็คือแล้วแต่ เพราะว่าอันนี้ก็บ่มีข้อมูล เอบ่รู้เนาะ เอบ่เคยโอน บ่เคยมีรถใหญ่เนาะ ที่เฮ็ดมาก็มีแต่มอเตอร์ไซค์กับรถยนต์ที่มาเว้าสู่ฟังนะพี่น้องจ๋า นี่แหละคือการโอนรถบ่ได้ยากเลยเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเจ้าโตบ่อยู่ ถ้าเจ้าโตเจ้าของรถบ่อยู่ คือจั่งเอนี่ ถ้าเอบ่อยู่ กะนั่นล่ะ เตรียมเอกสารไว้ให้ทางบ้านก็แค่นั้น เขียนสำเนาบัตรประชาชน สำเนาถูกต้องเนาะจ้ะ ถ่ายเอกสารไว้ให้เพิ่น แล้วก็ไปขอใบโอนมาสองใบ ถ้ารถใหญ่ น่าจะสองใบทั้งใหญ่ทั้งน้อยนะ แต่ว่าบัดนี้ถ้าเฮาไปเองเฮาก็ใช้แค่ใบโอนรถใบเดียว เฮาบ่ได้ใช้ใบมอบอำนาจเนาะจ้ะ ถ้าโอนลอยก็คือต้องมีใบมอบอำนาจ จะเป็นเอกสารสองใบ ถ้าโอนลอยเนาะ อันนี้เว้าสู่ฟังความเข้าใจเนาะจ้ะเนาะ <coughs> ผู้ใดมีคำถามหยังก็ถามไว้เลยพี่น้องใต้คอมเมนต์จ้ะ เดี๋ยวมีโอกาสสิมาตอบเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะจ้ะ บ่มีหยังหลายอีกแล้วเนาะจ้ะเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า